สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะบีมอยู่ที่จังหวัดยามางาตะนะคะ วันนี้เราจะไปเก็บผลไม้กันนะคะ ผลไม้ขึ้นชื่อของญี่ปุ่นที่มีเฉพาะในหน้าร้อนเท่านั้นนั่นก็คือลูกท้อนะคะ หรือที่ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าโมโมะนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ไร่โมโมะนะคะ หนทางยังยาวไกลและร้อนเหลือเกิน ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงอาดาจิฟาร์มจังหวัดยามางาตะแล้วนะคะ ที่นี่ก็เป็นสวนของโมโมะนะคะโมโมทาโร่ไม่ใช่นะคะโมโมะเนี่ยภาษาไทยก็คือลูกท้อนะคะ หรือลูกพีชนั่นเอง ซึ่งภาษาญี่ปุ่นเวลาเก็บโมโมะเขาจะเรียกว่าโมโมการินะคะโมโมการิลูกโมโมะเนี่ยจะมีเฉพาะในฤดูร้อนเท่านั้น ซึ่งหนึ่งปีมีแค่สามเดือนอืมที่นี่นะคะจ่ายแค่เก้าร้อยเยนแล้วก็จะสามารถเก็บโมโมะกินได้ฟรีเลยนะคะ เท่าไหร่ก็ได้ไม่อั้นเดี๋ยวเรามาลองเก็บกันดีกว่า มาดูว่าหวานอร่อยขนาดไหนค่ะ ลูกไหนดี ลูก ลูกนี้ไหม
อืม
แต่มันดูไม่ค่อยแดงเลยเนาะ
หนวดไหม
อันนี้ไหม อันนี้ละกัน ลองสูงๆอะหาเรื่องหาเรื่องโอ้ยโจ แล้ว นี่ค่ะ กินสดๆได้เลยเหรอคะ กินสดๆได้เลยนะคะ จะล้างก็ได้ จะเช็ดก็ได้นะคะเดี๋ยวลองกินสดๆดูแล้วกัน
มีผ้าอยู่
อ่ามีผ้าอยู่ เช็ดนิดนึง
เขาว่ามันก็นักจะไม่อยู่
ทานนะคะหนึ่งสองสาม เออ มันมีขนอะ <laughs> รู้สึกแบบก่อนอื่นนะคะ เอาลิ้นแตะลงไป <laughs> จะรู้สึกถึงขน <laughs> ขนโมโม เหมือนกินพรมอ่ะ อืม แต่ว่าเนื้อมันอร่อยมากเลยค่ะ ข้างนอกไม่เปรี้ยวนะ แบบหวาน อืม เพิ่งเคยกินโมโมทั้งเปลือกครั้งแรกนะคะ แข็งๆกำลังดี งั้นทุกคนมาเที่ยวนะคะ หน้าร้อนต้องมาเก็บโมโมกัน ขอกินก่อนนะคะ
โอเค
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ